เออน้องจ๊ะวันนี้ร้านพี่มีโปรโมชั่นนะถ้าเกิดว่าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยจากแก้วละ69เหลือ29บาทจ้า
อุ้ย ดีจังเลยอ่ะ
ใช่ ลูกค้าเมื่อช่วงเช้าที่มากับเพื่อนที่ใส่ชุดนักเรียนหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อใช่ค่ะ
คราวหน้าผมว่านะ ถ้านักเรียนเข้ามาซื้อ ควรตรวจบัตรนักเรียนบ้าง จะได้รู้ว่าคนไหนเป็นนักเรียนหรือเปล่า
ลุงไม่ต้องมายุ่งหรอกหรือว่า ลุงอิจฉาฉันอะ ฉันว่าใช่เพราะว่าพวกเราอะซื้อน้ำในราคานักเรียน
ทำผิดแล้วยังไม่สำนึกผิดอีกไม่ขอโทษและยังไปว่าลุงเขาอีกน้องนั่นแหละที่เป็นคนผิดขอโทษลุงเขาเลย
โห คาเฟ่ที่นี่สวยจังเลยอ่ะ
จริง พี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะว่าแถวนี้มีคาเฟ่ด้วย
งั้นเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าปะ
ไป
คาเฟ่ที่นี่โคตรสวยเลยอ่ะ
จริงสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหม
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ ดูเมนูก่อนได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ หนูขอเป็น ชาเขียวไข่มุกแก้วหนึ่งค่ะ
อ๋อจ้ะเออน้องจ๊ะวันนี้ร้านพี่มีโปรโมชั่นนะถ้าเกิดว่าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยจากแก้วละ69เหลือ29บาทจ้ะ
อุ้ย ดีจังเลยอ่ะ โอ้โหมีโปรโมชั่นนักเรียนด้วยดีจังเลยงั้น หนูขอเอาชาเขียวไข่มุกแก้วนึงแล้วกันค่ะ
โอเคจ้ะนั่งก่อนเลยนะคะ
ได้ค่ะได้
สักครู่ค่ะ
โห ทำไมเขา ลดให้เด็กนักเรียนเยอะจังอะ
ก็ดีแล้วที่เขาเห็นใจเด็กนักเรียน
แต่ทำไมไม่ลดให้แบบ พี่นาบ้างอะคนทำงานอะ ลดให้แต่เด็กนักเรียน
เอา เอา ก็พี่นาทำงานแล้วอ่ะมีเงินมากกว่าหนูอีกอ่ะก็ต้องลดให้หนูแหละถูกแล้ว เอาเถอะหน้าอย่างน้อยก็ได้กิน
โอ้แต่อยากลดบ้างไง
มาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ใช่ไหม
จ้า
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม ไข่มุกร้านนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ชาเขียวก็อร่อยไข่มุกก็หนุบหนับ
อร่อยจริงแต่พี่นาว่า แอบแพงไปหน่อยแก้วตั้ง69 บาท
แต่พี่หน้าคาเฟ่ไหนมันก็ราคานี้ทั้งนั้นแหละ
เอาก็ คาเฟ่เปิดใหม่น่าจะถูกกว่านี้อ่ะ
อืมขาดทุนพอดีดิ
มาถ่ายรูปกันดีกว่า เช็คอินคาเฟ่ซะหน่อย
มาเช็คอินอะไรตอนใกล้หมดเนี่ย
โอเค
อืม พี่หน้าไปกันดีกว่าโบจะเรียนแล้ว
เอาเหรอ
พี่คะคิดเงินเลยค่ะ
จ้าสักครู่นะคะ นี่จ้า
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
อ๋อจ้ะขอบคุณค่ะน้อง
วันนี้ขายดีตั้งแต่เช้าใช่ไหม
อ๋อจ้า
เมื่อกี้ก็เห็นเด็กนักเรียนข้ามมาด้วยนี่
จ้าพอดีว่าร้านเราอ่ะลุงอยู่ใกล้โรงเรียนฉันก็เลยคิดโปรโมชั่นจาก69เป็น29หลังจากนั้นก็ขายดีเลยจ้ะลุง
ช่างคิดนะเนี่ย
อืม
ทำแบบนี้ก็ได้ลูกค้าเป็นนักเรียนเพิ่มขึ้นสิ
จ้า ว่าแต่ว่าวันนี้ลุงเอาเหมือนเดิมหรือเปล่าจ๊ะ
อ่ะเหมือนเดิมหนึ่งแก้ว
จ้ะสักครู่นะจ๊ะลุง
ครับครับ
ได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นพี่หน้าหนูไปก่อนนะ
ได้
ไว้เจอกันนะบ๊ายบาย
บาย โชคดีนะเนี่ยที่เรายังเก็บชุดนักเรียนเอาไว้อยู่อะ เปลี่ยนตรงนี้เลยแล้วกันได้ไม่เสียเวลา สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีจ้า
เอาชาเขียวไข่มุกแก้วหนึ่งค่ะ ราคานักเรียนนี้แก้วละ29 บาทใช่ไหมคะ
เออใช่จ้ะเอ๊ะแต่ว่าน้องใช่ ลูกค้าเมื่อช่วงเช้าที่มากับเพื่อนที่ใส่ชุดนักเรียนหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อใช่ค่ะ พอดีเมื่อกี้หนูไปเปลี่ยนชุดนักเรียนมาแล้วอะค่ะ
อ๋อแล้วเมื่อช่วงเช้าไม่มีเรียนเหรอจ๊ะวันนี้
จริงๆแล้วหนูเรียนครึ่งวันนะคะก็เลยให้เพื่อนไปก่อนแล้วก็หนูกลับมาเปลี่ยนชุดนักเรียนค่ะ
อืมจ้ะแล้วหนูเอาอะไรจ๊ะ
เอาชาเขียวไข่มุกสองแก้วเลยค่ะ จะซื้อไปฝากเพื่อนอีกคนนึงด้วย
อ๋อค่ะ
สองแก้วนี้แก้วละ29 บาทใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเดี๋ยวรอสักครู่นะ
ได้ค่ะ
อ้าวได้แล้วจ้าน้องเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ฉลาดจริงๆเลยเรา ซื้อมาเผื่อทีเดียวสองแก้วเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
รับอะไรดีจ้าวันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอนั่งแป๊บ
ได้จ้า
ข้างนอกอากาศมันร้อน
ตามสบายเลยจ้านั่งเลย
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้าอ่ะมาอีกแล้วแล้ววันนี้ทำไมเลิกเรียนเร็วจังอ่ะเพิ่งจะบ่าย 3เอง
อ๋อ จริงๆวันนี้ ครูปล่อยเร็วอะค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนมีงานนิดหน่อย ครูก็เลยให้กลับไวอะค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้เอาอะไรดีจ๊ะ
ร้านพี่นี่อร่อยทุกอย่างเลย งั้นหนูขอเป็น ชาเขียวไข่มุกสองแก้วเหมือนเดิมค่ะ
สองแก้วอีกแล้วเอาไปฝากเพื่อนด้วยหรือเปล่าวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยว รอสักครู่นะแป๊บหนึ่งนะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปนั่งรอตรงนู้นนะคะ
จ้ะตามสบายเลยจ้ะ
เอ้าพี่หน้า
เอาบัว
พี่หน้า ทำไมพี่หน้าใส่ชุดนักเรียนอ่ะ
ก็ต้องใส่สิวันนี้เราไปโรงเรียนนี่บัว
อะไรอ่ะแต่พี่หน้าไม่ใช่นักเรียนนี่
มีอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อเปล่าค่ะ บัวอย่าเสียงดังสิที่พี่น่าใส่ชุดนักเรียนมาพี่น่าอยากซื้อน้ำในราคานักเรียนไงล่ะ
ฮะ ทำไมทำนี้อ่ะ หลอกเขาอย่างนี้มันคิดว่าดีแล้วหรอถ้าเขาโดนจับได้ขึ้นมาแย่นะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเขาอะไม่รู้หรอกว่าเราอยู่มอะไรอีกอย่างนะบัตรนักเรียนเขาก็ไม่ตรวจด้วยแค่เห็นว่าพวกเราใส่ชุดนักเรียนมาเขาก็ลดราคาให้แหละ
เออแต่ถ้าโดนจับได้ว่าไม่เกี่ยวนะบอกเลย
เออนะอย่าเสียงดังทำเนียนๆไป
น้ำเสร็จแล้วจ้า
นี่ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ที่คิดโปรโมชั่นดีๆสำหรับนักเรียน
ไม่เป็นไรจ้ะน้องทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่เอา
ฮะ
คราวหน้าผมว่านะ ถ้านักเรียนเข้ามาซื้อ ควรตรวจบัตรนักเรียนบ้าง จะได้รู้ว่าคนไหนเป็นนักเรียนหรือเปล่า
พี่หน้า ทำไมลุงเขาพูดเหมือนรู้ว่าพี่หน้าไม่ใช่เด็กนักเรียนเลยอ่ะ
ใช่เหมือนเขาไม่เชื่อเลยอะว่าพี่น่าเป็นนักเรียน เดี๋ยวพี่น่าจัดการเอง ลุง ทำไมเหรอจ๊ะ นี่ลุงเห็นฉันใส่ชุดนักเรียนลุงก็ยังไม่เชื่อว่าฉันเป็นน่ะ ถึงขั้นจะให้มาตรวจบัตรนักเรียนกันเลยเหรอ
อะไรกัน ลุงไม่ได้ว่าหนูสักหน่อย
ก็จริงนะพี่หน้าลุงเขาไม่ได้พูดชื่อพี่หน้าเลยนะ
บัว ก็เขาพูดอะก็เหมือนเขาว่าพี่นานั่นแหละ ลุง ลุงไม่ต้องมายุ่งหรอกหรือว่า ลุงอิจฉาฉันอะ ฉันว่าใช่เพราะว่าพวกเราอะซื้อน้ำในราคานักเรียน แต่กับลุงอะไม่ จ่ายจ่ายไปเถอะลุงไม่ต้องอิจฉา
โอ้ยน้องแรงเกินไปไหมเนี่ยอย่าทะเลาะกันเลย
กล้าพูดนะ ว่าฉันจะไปอิจฉาพวกเธอ เด็กคนนี้ เป็นนักเรียนแต่เธอไม่ใช่
ลุง ทำไมลุงมาว่าฉันว่าไม่ใช่อ่ะ
ชุดนักเรียนอ่ะใครๆก็ซื้อได้ ฉันเลยบอกเจ้าของร้าน ให้ตรวจบัตรนักเรียนจะได้รู้ว่าใครเป็นนักเรียนจริงใครเป็นนักเรียนปลอม
พี่หน้าทำไมเขาพูดอย่างนี้เนี่ย
นี่ ลุงเป็นอะไรของลุงเนี่ยใส่ร้ายฉันอยู่ได้
ฉันไม่ได้ใส่ร้าย แต่ฉันเห็นนะเธอเปลี่ยนชุดนักเรียน
นี่เป็นเรื่องจริงเหรอน้อง
เออ
หนูคนนี้ หลอกมาซื้อน้ำในราคานักเรียนเพราะอย่างนี้ไงผมบอกว่าให้ตรวจบัตรนักเรียนเสียบ้าง
โอ้ยลุง ลุงไม่ต้องมายุ่งหรอกนะ เห็นว่าฉันเปลี่ยนชุดแล้วพูดทำไม
นี่แสดงว่าเป็นเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
หนูต้องขอโทษแทนพี่หนูด้วยนะคะ
ว้า ฉันเปลี่ยนชุดก็จริง แต่ลุงอะพูดทำไม ถ้าลุงไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอก แก่ก็อยู่ส่วนแก่สิ
น้อง ทำผิดแล้วยังไม่สำนึกผิดอีกไม่ขอโทษและยังไปว่าลุงเขาอีกน้องนั่นแหละที่เป็นคนผิดขอโทษลุงเขาเลย
ไม่ค่ะ
พี่นาโอ้ยพอได้แล้ว หนูต้องขอโทษแทนพี่หนูจริงๆด้วยนะคะ เราผิดจริงก็ต้องไปเถียงเขาสิ
เดี๋ยวดิ
พอเล่นดูขายหน้าคนอื่นหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเด็กสมัยเนี้ย ไม่ไหวเลย
โอ้ยบัวเดี๋ยวดิ
พี่ดาพอได้แล้ว เนี่ยหนูไม่กล้ากลับมากินร้านนี้อีกแล้วเนี่ยไปเถอะโอ้ย
โอ้ย
ฉันอะ อุตส่าห์คิดโปรโมชั่นมาช่วยเด็กนักเรียน ที่ไหนได้ น่าจะเข็ดไปอีกนานล่ะ